ฟอร์ดิบ็อกเกอร์
คำเตือนคลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
โอเค สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่กันในด่าน Stop It Slender Man นั่นเองค่ะ ใครพิมพ์อะไร
พิมพ์
เสียงดัง
อะไรวะ
มากใครพิมพ์อะไรเนี่ย
ไอพี่
เฮ้ย ใครเป็นนักพิมพ์ดีดไปทำ
นั่นนะดิ เฮ้ยโซล่าแกมันชั่ว
พิมพ์อะไรเมื่อกี้
ผมไม่ได้พิมพ์อะไรเลย
โอ้ถ้าจะพิมพ์อะถ้าจะพิมพ์นี้
ผมไม่ได้เป็นคนพิมพ์จะบ้า
เอาล่ะ ใครเป็นอะไรเอ่ย
ใครครับคราวนี้ใครจะเป็นอะไร
เป็นมนุษย์ธรรมดาอีกแล้ว
เป็นสีแดงเนี่ยฮะ
เฮ้ยเอาวอปเป็นสีแดงเหรอ
มองบ่เห็น
ว้ายกี้เราไม่เคยทำอะไรคุณวอฟเลยนะ
มนุษย์ มนุษย์เดินดินธรรมดาเนี่ยแหละ ผมเป็นมนุษย์ที่สบายใจมากช่วงนี้
มันไม่ใช่ว่ะ
นี่ใครอะ
เฮ้ย
เฮ้ย จะบอกว่าแมปเนี้ยมีฟ็อกซี่ด้วยนะคะ
เอามีฟ็อกซี่ด้วยเหรอ
ไอโซล่าเป็นเหรอ
เป็นอะไรก็ว่ากันอีกที
เอาออกไม่ได้อะพี่ออกไม่ได้อะ
เป็นฟ็อกใช่ไหม
อย่าบอกว่าคุณครูเป็นเอนเดอร์สเลนเดอร์แมน
เปล่าผมไม่ได้เป็นผมประกาศสบายดี
เป็นสเลนเอ็นแมน
แล้วก็โซล่าคู่ผัวตัวเมียเป็นไอ้นี่ทั้งคู่แน่เลย
สวัสดี
เฮ้ยเจอ
สวัสดี
สวัสดี ไปไหน ไปไหน เออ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 จองวัดได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฟ็อก
ไปไหนไปไหนสาวน้อย
โดนฟ็อกซี่กับสเลนเดอร์แมนลุม
มาดิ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  ไปไหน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 
สบายใจเลย
เอนเดอร์ เอนเดอร์
โอ้เห็นแล้ว
อร่อยหัวใจประชาชน
พี่กิตพี่กิต
มาเลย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 
โซลา
ไปไหนไปไหนไปไหนไปกิด
วันนี้เราจะใส่โลจิต
ไปไหนเอาเฮ้ยเดินบล็อกดีไงเรียบร้อย
ตาย
เออ
ตาย
ไปไหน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  F F F จับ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 
เกย์ในตำนาน
เออเป็นคู่เกย์ตำนานนี่หว่า
เออ ไปไหนไปไหน
เสียง
มันหัวร้อน
เดี๋ยว
หัวเราะโคตร
เดี๋ยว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 คุณครู
ไปไหน
ตัวละครมันมีมันมี skill อะไรด้วย
นี่ไงมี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  skill กด F
พอเมื่อกี้นี่เห็นโยชิแบบโอ้โหอ้าแขนรอรับ
ไปไหน
ไป
ไหนไปไหนเรียบร้อย
อ๋อต้องอยู่ที่มืดนานๆถึงจะกลับมาเหมือนเดิม
มามามา
รอสามสิบวิโซล่า
ขอถามอะไรนิดนึงทำไมบานคนเลื่อนมันลดแท้ๆที่ยังไม่ได้
มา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 ไปไหนไปไหนฮะ
แค่แค่ไกลแค่ไกลก็เสียเลือดแล้ว
เฮ้ยนี่ไงบ้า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 
แล้วพี่
แบ้
คุณโซล่ากับคุณตามตูดแล้ว
แบ้เกมบุรีจัง
ส่องไฟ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 
ไม่ได้ส่องไฟพี่
เวรกรรม
มาเลยมาเลยพี่เกตพี่เกตไปไหนพี่เกตไปไหนตุยตูดตุยตูด ตุยตูดพี่เกตเอ๊ะ เอ๊ะพี่เกตไปไหน พี่เกตมา มาพี่เกตตัวจะตองล้างตองหวานพี่เอง
ไม่น่ากลัวเลย
น่ากลัวเลย
มันไม่มีความน่ากลัวก็หลบ
อะไร
ขำประตูไม่มีโอกาสได้ขำบ้างเลย
มึงมันชั่วมึงขำไม่ทันไง นี่ไง
สิ
นี่ไงพี่เกตจ้าเอ๋
ไม่โดน
จ้าเอ๋ พี่เกตไปไหนรอเขาด้วย รอเขาด้วยจ้าเอ๋
ทำไมสองสาวต้องโดนคุณครูตามเนี่ย
มาเร็วมาเร็วเด็กๆมาเร็ว สาวน้อยผู้หลงทาง
เฮ้ยเหลืออีกใบเดียวเองอีกใบเดียวก็ชนะแล้วเนี่ย
สาวน้อยผู้หลงทางสาวน้อยผู้หลงทางสาวน้อยผู้หลงทางไปไหนนี่
สาวน้อยผู้หลงทาง
โซลาโลกจิตมากเลย คิดแล้วว่า
ไปไหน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 นี่ไง เอาโหไม่ทัน
ไปได้เหรอ
จบเกมครับ
ฆ่าไม่ทัน
ไปได้
เสียใจ พี่กิตได้ฆ่าพี่กิตก่อน
ไปคนแรกเลย
เย้
แน่ศูนย์ ไอ้นี่ไอ้เพื่อปั่นไฟหนึ่ง
ฟ็อกซี่เล่นยากอะเอาตรงๆไม่รู้
โซล่า โซล่าไม่ได้ฆ่าใครเลย
อย่าโดนแสงก็พอโดนแสงแล้วมันจะฮะร่างหาย
คุณครูนี่แบบเหมือนเล่นง่ายแล้วมันโลดจิตกว่าเราอีก เรานี่แบบเล่นไม่เป็นแล้วโลดจิตไม่ออก
ดูดันเข้าไว้เวลาเป็นผี
เฮ้ยสีขาวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็น
สีขาวสวยมาก
สีขาวโซล่าเป็นว่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดถ้าฉีดถ้าเปิดไอ้ไฟไฟฉาย
กิ๊บกิ๊บไม่เป็นกิ๊บไม่เป็น
เดี๋ยวเปิดมาก็รวมตัวกันขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหแล้วหมาหอน what the fuck
เรารวมกลุ่มกันเรารวมกลุ่มกัน
ไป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 ระวังระวังเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
รวมกลุ่มกันนี่รู้เรื่องเลย
นั่นไงนั่นไงบอกแล้วว่าอย่าอย่า อย่าเดินคนเดียวอย่าเดินคนเดียวมันเปลี่ยวพี่ไม่ชอบ
มาตามคันทำไม
เดี๋ยวนะพี่ไม่ชอบมันไม่เฟี้ยว
นี่มันแบริชนี่มันแบริช
ก้มหน้าก้มหน้าไม่ได้
เดี๋ยวมองหน้า
ก้มหน้าเดี๋ยวตายก้มหน้าเดี๋ยวตาย
ไอ้เหี้ยค่อยๆลดทีละสิบ
ก้มหน้าก้มหน้าก็ดมจับ
ก้มหน้าเดี๋ยวตายใจลมๆใจลมๆ
ใครเป็นว่า
จะได้แมนคนเดียว
ไม่ใช่ผมด้วยกัน
เอาโซล่าโซล่าใจเย็นโซล่าหายใจลึกๆโซล่าเออเออเฮ้ยโซล่าเป็นไรเกิดอะไรขึ้น
ช่วยด้วยเออเออ
เอาเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอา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 โซล่าตายตายตายงานหยาบ
ยังยังยัง
กระดาษอยู่นี่ผมเก็บให้
พี่กิตเป็นไงพี่กิตรอดปะ
รอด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 
ดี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 
เฮ้ย
ไม่ทำไมผมแหลกๆนวงนวงวัดเดเฮล
กระดาษแล้ว
มันมีกระจกมันเข้าไม่ได้ตรงนั้นน่ะ
อ๋อมีกระจกกระจกใส
กระจกใสเลย
เก็บอย่าน้อย
ซีเราอย่าให้ซี
ข้าเก็บได้หนึ่งแผ่นก่อน
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
อย่าลวงกลมโอ้ย
ข้าเก็บได้หนึ่งแผ่นก่อนตาย
ตกใจกิ๊บ
ย่อย่อตุยคอ
อย่าตุยข้านะเด้
โอ้โหคุณกิฟระวัง
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนช่วยผมหน่อยอีกกันเดียวผมจะก้มหน้าเงี้ยเร็วจะกันเร็ว
ก้มหน้าเงียบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยไปเลย
เหลือใบเดียวเหลือใบเดียวเองอ่ะ
ใครใครเล่นเป็นสเลนเดอร์เนี่ย
เก๋
ใครเป็น
หาเกมไม่เจอ
แน่
เจอพี่เกสเป็นคนร้ายเหรอ
เจ้าคือคนร้ายเอง
อันเดียวเป็นไทยอันเดียวเป็นไทยเฮ้ยรถดังรถดัง
อันเดียว
โอ้
อยู่ไหนอยู่ไหนไหนเดียวเดียว
อยู่ไหนวะ
หาไม่เจอเนี่ย
ตาย
เก็บไปหนึ่งแล้ว
ชิ้นส่วน
มีกระจกด้วยฮะมันอยู่ไหน
ขึ้นไปข้างบนโยชิน่าจะมีอยู่
เกตมาแล้วเกตมาแล้วเกตอยู่กับเอ่อกับคุณสองคนอะรวบรัดไหนอะรวบรัดไหนกับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โยชิหนีไปมันอยู่แถวนั้น
เกตอยู่กับรวบรัดไหนหรือกินดีกว่าวะ
ไม่รู้
พอพี่กิ
ไปแล้ว
ใจลมๆไว้ใจลมๆไว้
อยู่แล้วใครอยู่สองคนอะเกตอยู่นั่นแหละ
เอากำ
คนเกตอยู่นั่นโอ้โหเงี้ยอยู่กัน
เอาโอกิฟ
จะหายตัวแล้วกำลังหาพยายามหา
อันเดียวมันอยู่ไหนวะเนี่ย
พี่กิ๊กยา
โอ้โหลุกเอาเวลุกเอาเว
แล้วไปยืนกอดเกตทำไม
ยืนขอบเกต
ยืนกอด
หันหน้าไม่ถูก
อันเดียวอยู่ไหนอันเดียวอยู่ไหน
กำลังหาอยู่เนี่ยกำลังหาอยู่
อันสุดท้ายอยู่ไหน
โยชิ
วะ
โยชิ
ระวัง
โยชิตั้งสติหน่อยตั้งสติหน่อยสิไอ้บ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่ไหน
ระวัง
ไม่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 จะตายแล้วเอาเราโดนเราโดนเราโดน
สเปคมาสเปคมา
spacebar อยู่ spacebar อยู่เอาตาย
อ้าว
เอือโกงตูดไปแล้วหนึ่งคน
เอือโกงตูด
โยชิคุณครูตายอยู่แถวนั้นมึงรีบหนีเลย
ไปเลยไปเลย
ไปเลย
ส่งไม้ต่อ
โอ้โหไปเลย
เป็นลมไปหนึ่ง
ต่อส่งไม้ต่อ
ส่งไม้ต่อ
ส่งไม้ต่อ
นี่วนไปวนมาอยู่ที่เดิมอยู่เนี่ย
มันก็เดิน
ก็เดินวน
ที่เดิมหมดแล้ว
เฮือ
ข้างหลังผมใช่ไหม
หาไม่เจอกระดาษอยู่ไหน
ข้างหลังเอนเดอร์ระวังดักหน้า
เอนเดอร์เดี๋ยวคนเดียวถ้าเกิดโดนจับ
โอ้ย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 โดนโดนโดน
มันปิดไฟมืดอ่ะ
ปิดไฟมืดก็เห็นอยู่ดีครับเพราะสเลนเดอร์แมนสามารถเห็นได้
ตาย
อ้าวตาย
โอ้ยเหลือแผ่นเดียวเองอ่ะ
ยังโหดเลยพี่เกตไม่ธรรมดา
แผ่นนี้อยู่ไหนวะ
เออแผ่นนึงก็ได้
หาไม่เจอสักที
เกตหา
เราเฉลย
รอเฉลย
รอเฉลยแล้วจะรู้หรือเปล่ามันโผล่ให้เห็นแต่กระดาษตรงตรง
ตรงไหนวะตรงไหน
ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวดูว่า
ตรงไหนครับ
ดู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 
เฉลยครับเอ้า
ผักที่ไหนเนี่ย
อยู่ในตู้อะไรสักอย่างมาตู้แบบตู้เหล็กกับตะแกรง
อ๋อโมงเลย
เฮ้ยผมหาได้สองเลยนะ
เล่นเงียบด้วยอย่างโหด
หาไป
ดูดันมากพี่เกตดูดันมากร้ายกราด
หาไปทั้งใบ
ร้ายกราด
กราดเกลียวมากกราดเกลียว
ต่อไปเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
สุดท้ายแล้วเหรอ
อ้าวทำไมสุดท้ายเร็วจังโยชิ
ได้แต่จะฟ็อกซี่
อีกสักสองแล้วอีกสักสองแล้ว
เออเสียตังค์เล่นนะโยชิน้อยจัง
อู้เมื่อกี้บิน
เย่เย่เย่ซานต้า
ถอดหัวแล้วก็เริ่มเกมอ่ะ
ไม่ได้ไปดีแล้ว
ทำไมมันไม่ได้เป็นสักทีวะเนี่ยงง
ไม่เป็นไรนะลุงวอฟยิ้มยิ้มยิ้ม
รุ่นเลยครับโอ้โห
พูดอย่างนี้แต่เป็นเรา
แก คนร้าย
เฮ้ยจะบอกว่าแมปนี้มีมีฟ็อกซี่
เฮ้ยไม่มีไม่หรอเกสเนี่ยมีเจ็ดคนน่ะ
เอาเหรอ
เออมีเจ็ดคนมีมีคนคนหาเจ็ดคน
จะหาย
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
พี่เกสพี่เกสพาตัวอะไรมามาด้วยอ่ะ
กำ
เวละเฮ้ย
อยู่ไหนอ๋อที่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ปั่นไฟยังไง
อยู่ในบ้านหรือเปล่า
อะไรอะ
อะไร
เคยโดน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 
ใครโดน
ยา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 
อย่ายังไม่ได้แต่ง
ไฟแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม
ได้ได้หนึ่งเครื่อง
ใครเป็นผีเนี่ย
เป็นเกย์
เออพี่เกสพี่เกสผมมองผมดูกำแพงวนซ้ายเองพี่ดูขวาดีไหมมันมันได้มากบกัน
มันจะมี
ไหนตอนนี้พี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
มันจะมีบนหลังคา
ยังไม่รู้เลยเห็นเงียบๆเลย
โอ้โหทีวี
คุณวอฟอะ
ลุงวอฟใช่ไหมลุงวอฟคนร้ายใช่ไหม
อะไรไม่รู้เนี่ยใช่เลย ไม่ไงคุณวอฟเป็น ทันทีที่พูดว่าไม่เห็นได้เป็นมั่งเลยนั่นแหละเป็น
นี่ไงพี่กิตเจอแล้วเจอแล้ว
หาไม่เจอ
โอเค
โอ้กระดาษสามแผ่นแต่ไม่ใช่ที่ต้องการ
ไม่ใช่
เอ้ยลูกอเวลูกอเวเลย ลูกอเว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  ไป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 
ไหน
กิฟ
เออเออ
จ้า
แนบนี้ที่กิฟบอกช่วยช่วยตอนตอนนั้นมิฟกิฟช่วยเก็บไงกิฟช่วยเก็บไง
ใช่เขาจำได้ตอนเขาเป็นฟ็อกซี่
ใช่มันต้องอยู่ที่เดิมดิ
เก็บได้แล้ว
เอ้ยอีกแผ่นเดียว
อีกอันเดียวอยู่ไหนเฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
กดเลยกดเลย
จริงดิโอ้
ง่ายจังเลย
เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
มีใครตายบ้างอ่ะ
ไม่มีไม่มี
โอ้โห
ใครเป็นผีอ่ะ
ผมเนี่ยนะ
วอป
เออ
ฆ่าใครไม่ได้นะ
สองแผ่นสองแผ่น
เลิ
กเลิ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 กอะไรลุงวอปใจเย็นใจเย็น
กำคนน่าสงสาร
โอ้คุณวอโอโอเอนะ
สุดยอดไปเลย
พอบอกไม่ได้เป็นปุ๊บเป็นทีนี่แบบวิ่งเลย วิ่งยันหูเลย
จานต่อไป
โอ้โห
โอ้โหมนุษย์
ขาวอีกแล้ว
สีขาว
นั่นไงว่าอะไรโซลาหัวเราะแบบนี้
ทำไมขาวบ่อยจัง
แต่คุณครูเป็นนะ
เปล่าเราขาว
โยชิ
ให้โอกาสได้ฝึกผีบ้างเถอะ
โยชิแสดงว่าพวกเราใสสะอาดไงสีขาว
ขาวบ่อยจัง
โอ้เฮ้ย
อะไรขาว
เออถ้าเจอ Slender Man แล้วปิดปิดปิดไฟฉายจะเป็นไงอ่ะ
ก็เหมือนเดิมครับก็ Slender Man ก็ยังเห็นเหมือนเดิม
เฮ้ยผมเจอ
พี่ชาย
เห็นแล้ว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 
พี่ชาย
โอ้โหทำไมต้องโก
ทำไมต้องแบบนี้อีกแล้วเราเกลียดแบบนี้
ได้แล้ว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 
โอ้โห
โอ้ generator
เจอแผ่นหนึ่งเจอแผ่นหนึ่ง
ให้เดินก่อนอย่าเพิ่งฆ่า
ผมเจอผมอะไรไปปั่นไฟอยู่
ใครเป็น
ด่านนี้กว้างมากคนเสียเปรียบมากมาก
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหชิปไม่ได้
ติดแล้ว
เออให้เดินกันบ้างแหม มาถึงก็เอาเลย
การเดินที่ดีเป็นการเดินที่ดี
ใครเป็น
ออร่าหน้าไม่หมอง
ไม่รู้ใครเป็น
สารภาพ
เฟสเปล่า
สารภาพ
ตูเนี่ยเลือดเหลือสี่เนี่ยโอ้โหมันเริ่มเกมได้ไม่กี่วิ
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นใคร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  แบวิดเฉยยังไม่มียังไม่มี
ทางผมหนีแล้ว
รู้แล้วหันหน้าไปมองโยชิแล้วโดนเต็มเลย
อืมใช่
ลงไม่ได้
แล้วเราลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
เกต
เป็นไรเป็นไรเป็นไรเกิดอะไรขึ้น
เต็มเต็มหน้าเต็มเต็มจอ
ปุริแน่ๆเลย
ไม่ใช่เลยเห็นเกตวิ่งอยู่เลยเนี่ย
ไม่
นะโปเกสเป็นเหรอ
พี่กิฟต์ฐานะน่าจะมีนะตอนตอนกระแสที่ผมตาย
เอ้ยเอ้ยลูกโอเวพี่กิตพี่กิตเลยนั่นไงว่าแล้วชัดเจน
คุณกิตทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
พี่กิตมาบอกใช่เหรอนี่ลางหลอกหลอนผมเลยอ่ะหน้าอย่างนี้เลยสแลนเดอร์พี่กิต
Slender พี่กิตเดียว
จริงจริงๆคือเมื่อกี้ผมผมเห็นพี่กิตนะเขาก็หันกลับไปมองเขาอีกรอบหรือไม่กิตก็หันกลับไปมองอีกรอบหนึ่ง
พี่กิตจะมาล้อหลอกผมไม่ได้นะพี่กิตไม่ดีนะทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
พี่กิตมาฝากครับ
อยู่ตรงถังสีแดงอ่ะไอ้ไอ้ตรงไอ้ไอ้อะไรอะไรอะไรนะ
เออ
อะไรสีแดง
ตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์สีแดงตรงแถวๆนั้นอ่ะตรงที่พี่กิตเขาอยู่อ่ะมันมีอยู่อันนึงหาไปดิ
พี่กิตอยู่แล้วพี่กิตอยู่กับผม
พี่พี่กิตอยู่
โอ้
โอ้โห
โยชิแกบอกซะแบบเออพวกเราจะโดนตักฆ่าตายกันหมดแถวนี้แหละ
แกไฟต้องต้องต้อง
โหดชิบหาย พี่กิต ดูทะลุตึกไปไหน
โอ้
เสียงอะไรเฮือเฮืออยู่นั่นอ่ะ
โซล่าตายโซล่าตาย
ใครเฮ้ยใครข้างหลังฮะระวัง
ใครเข้าหอไปไม่ดีนะนะ
เฮ้ยเฮ้ยแม่ย้อยแม่ย้อยใช่ไหม
แม่ย้อย
ไม่เห็นเห็นเลยโยชิ
ไม่มี
สีแดงอ่ะพี่กิ๊ฟ
ตามบอก
ตู้อ่ะ
ตู้ไหนวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ย้อยอีกแล้วใจเย็นใจเย็นพี่กิต
ทำไมฉันเดินเข้าไปแล้วไม่เห็นเจอ
ไม่ใช่แถวนี้มันเป็นตู้สีแดงหมดเลยฮะไม่ใช่แถว
อย่าเดินหนีดิไม่เอา
โอ้ยพี่จะเอาผมไม่ได้เลยใช่ไหม
คุณครูอยู่ไหนเนี่ย
ปล่อยวางผมเถอะพี่กิตไปเอาคนอื่นพี่ไปเอาคนอื่น
โอเคโอเคเหลือหนึ่งโอเคไหวไหม
โอเคโอ้มีการใจอ่อน
เอ้ยเอ้ยคุณกิ๊บคุณกิ๊บเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วข้างหลังข้างหลัง
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวคอนเทนเนอร์ข้างหลังที่คุณกิ๊บเดินผ่านซ้าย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 สีชมพูสีชมพู
จะตายแล้วเมื่อกี้จะขาดใจแล้ว
ข้างในอ่ะข้างในอ่ะเออ
เอาเอาเอา
ไอ้ระวังข้างหลังพี่กิ๊ฟข้างหลังระวังพี่กิ๊ฟระวังข้างหลัง
ไม่ใช่คุณกิ๊ฟ
อ้าวใครเออพี่กิ๊ฟ
กิจถ้าขาดอยู่นะ
ตายตายตาย
ไม่ไปแล้วนะพัทยงพัทยานะฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 คุยแบบนี้เลยนะ
เอางี้เลยเหรอ
ก็ได้ได้เลย
คุณกิ๊ฟทำแบบนี้ไม่ดีนะ
เฮ้ยไม่ได้หรอก งั้น ตายเถอะ
โอ้ แล้วมาฆ่าผมแทนพี่เกสได้เหรอ
กิฟ
จ๋า
โดน
โลกนี้ไม่มีความยุติธรรม
รู้เรื่องอ้าวนอน
พี่เกนะพี่เกคือความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติ
หากระดาษให้เกสเลยสเลนเดอร์แมนอ่ะ
ไอ้เรื่องมาหากระดาษให้ด้วยวะ
ใช่
หายตัวแล้วหากระดาษเลยเร็ว
โอ้มีเนี่ยหากระดาษหากระดาษ
คุณ
ยังหาไม่เจอเลย
โคตรดุเลย
เออแล้วพี่กีหายตัวหากระดาษเลยแล้วเนอะ
คุณกี
ห้ามกดจีด้วยห้ามกดจีด้วย
โอ้โห เขาโหดร้าย เขาโหดร้าย
เห็นอนาคตพี่กิตเลยเนี่ย
เอ้ยผมกลับมาแล้ว
เหนือเซนเตอร์แมนยังมี
เหนือสเลนเดอร์แมน
โอ้โห
จ้าเอ๋หน้าเกสพอดี
สรุป
เฮ้ยนี่กระดาษนี่กระดาษนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปยืนเดี๋ยวไปยืนหน้ากระดาษ
แล้วจะไป
ยืนหน้ากระดาษ
ฟ้าเหรอคุณกิต
ไหนอะกระดาษ
ดูหาไม่เจอเลย
ไม่เอาด่านนี้แล้วนะเขาหน้าไม่ชอบเลย
ด่านนี้มันกว้างแล้วคนอื่นเห็นได้ไกลไง แต่ก่อนเลยหากระดาษไม่เจอเลยเนี่ย
มันอยู่ในตึกใหญ่ๆหรือเปล่า
ใครเลือกว่าเอนเดอร์
เอนเดอร์เลือก
เอนเดอร์แหละ
อะไรโป้ยผมเฉยเลย
เลือกอีกอันนึงอ่ะ
มันอยู่ในตึกใหญ่ๆหรือเปล่าเพราะยังไม่เคยเข้าไปเลย
ไหนสูงนะเราเข้าไปแล้ว
แล้วคุณกิจจะแปลร่างทำไม
โอ้ยพี่กิจเดี๋ยวตาย
เยอะ
เอา กำกูสายยืนไกลๆก็ยังมันมองมันมองเฉย
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแน่เดี๋ยวโดนแน่
เย้
เนี่ยมันไม่มีกระดาษงานแล้วไม่มีมันบั๊ก
บั๊ก
ไม่ใช่ โทษบั๊กต้องมา
เฮ้ยกระดาษมันบั๊กมองไม่เห็น
โอ้ยศพใครนั่นน่ะ
เออศพใครวะเนี่ย
นอนกิ้งไปกิ้งมานี่ตาย
เอาเอาเอาเดินเดินเตะศพใครเขา
เอาศพใคร
ศพผมเอง
ซื้อศพซื้อศพ
กิ้งลงไปแล้ว
เอนเดอร์ดีกว่า
เฮ้ยเกสเนี่ยกระดาษอยู่ข้างบน
เกสอยู่ข้างบน
เกสอยู่ข้างบน
โอ้โหสเลนเดอร์แมนหัวติด
แปะไว้ที่พื้นเลยเกส
เอาหัวติดอ่ะ
อยู่ข้างบน
โอ้
เอาเอาหัวติด
โอ้โห
เอาหัวติดอ่ะ
เอนเดอร์
เอาหัวติด
บนไหนกี้บนไหน
ขอคอยขอคอย
ติดหัวติดอยู่อ่ะ
โอ้โห
เอากว่าจะออก
ประภาคารประภาคาร
ประภาคารแบบที่สูงที่สุดนะเกส
เอนเดอร์เห็นฉาก
มองไม่เห็นเลยมันมืดอ่ะ
เอ่อ
ไปขวาหน่อยขวาหน่อยพี่เกสขวาหน่อยนั่นน่ะทางนั้นน่ะขวาไปขวาไป
ขวาไปเลยนะโคตรโหด
เฮ้ยแล้วอันเล็กสองเล็กสามไปอยู่ไหนวะเนี่ย มันหาไม่เจอเลยนะกระดาษเนี่ย
เอาเลยครับยี่สิบวิสุดท้ายครับ
ตรงไปตรงไปเกส
พี่ก็ไปจำไปจำสแคนนะหน่อยดิ
ขึ้นเลยขึ้นเลยนั่นแหละนั่นแหละข้างบนนี่แหละ
ตายพอดีหรอก
เหลือแค่ยี่สิบวิเอง
เอนเดอร์
ขึ้นมาเลยเกสขึ้นมาเลย
โอ้ยหัวติด
เออเจ๊
นี่นะพื้นนี่พื้นนั่นแหละ
เก้าแปดเจ็ด หก
ไม่ทัน
อ่า
ไม่ทัน
โอ้ยเฮ้ยเจออีกอันแล้วเปล่าเนี่ย
ไหนไหนโอ้โห หมดเวลาก่อน
มันไม่ทันเลย
หาม
เลย
โอ้ย
ร้ายทำไม
กระดิ่งแมว
อ่ะเล่นตาสุดท้ายตาสุดท้ายนะคะ
โอเคเราสุดท้ายแล้วมา
ไหนวะเนี่ย
โอ้ นี้
ยังอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ในตู้คอนเทนเนอร์สีเขียว
มัน
เขียว
มันสุ่มในจุดที่แบบดูแล้วแบบไม่สะดุดตาเอาซะเลยอ่ะ
โปเกตไม่ตาย
เหนือสเลนเดอร์แมนยังมี
ผมหาได้สองเลยว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้หาเลยปั่นไฟอย่างเดียว
นี่มัน Dead by Daylight
เดี๋ยวไป
ไปเลย
เฮ้ยจะมีเกมใหม่มาแทนแล้วนะ
ร้านร้านเยียน่ากลัวกว่าโหดกว่าอีก อะไรอ่ะใครเป็นไร
ปาลา เฮชาลา